สวัสดีครับคุณครูคนสวยนะครับผมนางต่อสราชวงศ์นะครับผม หนึ่งในสวัสดี FC นะครับนี่คือน้องตุลนะครับ สวัสดีครับผมน้องตุล ปีที่แล้วคุยกันไว้ว่าพ่อปีนี้อีกสิได้เลี้ยงน้ำได้เลี้ยงอีหลีนะครับน้องตุล มาเชียร์ไหนมาเชียร์บางไหน
สราชวงศ์ครับ
นี่สราชวงศ์มองเลขไหนลูกมาเนี่ยมองเลขไหน
400ครับ
400โอเคนะครับน้องตุลนะครับผม กองเชียร์สราชวงศ์นะครับ นี่เจใหญ่เจแอนนะครับหมานคักเนาะสุดยอดอิหลีนะครับเมื่อนั้นเสด็จไปกับพานนะครับสุดยอดนะครับผมปีศาจหางอิหลีนะครับมื่อนี้ขอให้โชคให้มานึกเก้านะครับทีมงานนะครับสราชวงศ์ครับ
แจ่มเหลือเกิน
กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมาพบมาพอกับครูหน่อยหวานเจี๊ยบสวัสดีครับคุณครูคนสวยนะครับผมนางต่อสราชวงศ์นะครับผม หนึ่งในดวงใจของ number one ของ บ่าวเต็มเลยนะครับเรดาร์เต็มนะครับเพิ่นว่า
กับรายการมาไฟมืออื่นหากเสร็จสับเรียบร้อยแจ้งด้วย
อันดับหนึ่งเลยนะครับผม จัดอันดับไอ้นางต่อในดวงใจนะครับ
นะทางกะทิ
นี่อันดับหนึ่งเลยนะครับขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว
ฝากประชาสัมพันธ์แจ้งพี่บอกน้อง
คู่หน่อยหวานเจี๊ยบนะครับผม วันนี้มองได้เลขใดครับคู่หน่อย <laughs> นี่นะครับเพิ่น ลุงหลอดเดี๋ยวเพิ่นจัดอันดับนางต่ออยู่นะครับผมนี่อันดับหนึ่งของเพิ่นนะครับผม สวยเหลือกเกินนะครับสำหรับคู่หน่อยปิดเทอมแล้วบ่ครับ ย่างท่านเด็กปิดเทอมนะครับล่าพออมาแม่นบ่
โล
อ๋อหยุดวันนี้หยุดนะครับ
23กับรายการบั้งไฟในมืออื่นนะครับรายการ11 พ่อธนสิทธิ์
นะครับมันสะดุด บนฐานคือ สราชวงศ์นะครับผมมา
12นครพักขะ 13 เทพนม
ว่างแรกนะครับ เปิดหัว
14 อิสระสาธุ 15ฟิวเจริญ
วันที่ 22 อยู่บันนำค่ำนะครับได้390 นะครับ
16 ภูมินาริศสิงห์ฟังซ้าย
อันนี้บางที่ 2 ของปี68มาลุ้นมาเชียร์กันว่าสิได้หลายปันใดนะครับโปรดติดตามส
รายการในมืออื่นนะครับภูแก ทำยุน
ราชวงศ์ปีศาจหางจากบ้าน
พรสวัสดิ์เบิกฟ้า
หัวเมือง
เก่งเจริญ
สราชวงศ์ครับ
โต๊ะใกล้ๆนี้หลายคุณทำได้400แน่นอน สราชวงศ์ แต่พอลงงานง่ายได้หลายนะครับค่ายนี้ ขอให้เพื่อนจงโชคดี3 2 1ไป
ไว้ดันไว้อย่าหยุดอย่าหยุดไปดันไว้ดันไว้ดันไว้อย่าหยุดตึ
บุญคุณเงินแอนเลยล่ะ
งตึงแล้ ว
บุญคุณเงินมุเจ้าแอนเลยลำดาบนะครับ
ลำดาบรุ่นแรกนะครับผม ลำดาบรุ่นแรกนะครับ พาทาเสียที่แล้วนะครับ
ติมากไปคำใด เบิ่งกันไป
รอลุ้นกันต่อไปครับ
ออกจากฐาน
เบื้องต้นนี่เป็นร่องแล้วนะครับออกจากฐานต้นเต้นต้นเต้น
กับเสียงมวลเสียงเจ้า พี่น้อง อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งแบ่งกันเด้อรอฟังก่อนนะครับ รอฟังก่อนท่าน
ถ้ามันเบาได้นะครับ
เพื่อมันได้เกิดมันจะหากันบ่พอ
รอลุ้นกันต่อไปนะครับ
บ่แม่นธรรมดา
สราชวงศ์นะครับ
แบ่งย่ำไหนก็ได้ดอก
ลุ้นกันไปนะครับ
ฟังก่อน
ครับเบาได้บ่สูงนะครับ
เบาได้แต่เบาสูงครับสราชวงศ์เบิ่งกันไปก่อนนะครับ
เบิ่งกันไปตอนนี้ ลีลาการลงก็ยังคง
ลุ้นกันไปครับ
มาตรฐานนะครับ
มาตรฐานถือว่าเบานะครับรอลุ้นกันไปครับ
มี